นี่จัดไปอีกหนึ่งครับพี่น้อง แก้ว ดักไว้นี่ครับ ข้างในเออดักไว้ตรงนู้น เสียบไว้ตรงนี้ นี่ออกมาติดอยู่นี่ ตาย ไป ดูข้างหน้ากันต่อครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายครับ เดี๋ยวจะพามา หาอยู่หากินคือเก่าแหละครับผม ก็มาผมมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องกับ พานนุครับผม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับ วันนี้ก็จะพามาดูตาม หลงเมือง ครับผมหลงเมืองเก่าดุกๆนี่นะครับ มาดูดูว่าจะได้ใส่ได้อะไรไหมครับผม รอบที่แล้วมาใส่ก็ได้ หนูผูกใหญ่ไปสองตัวครับผม ไป รอบนี้ก็มาดู มาลุ้นกันเลยครับมาดูใส่กันเลยว่าจะโอเคหรือเปล่าครับผม ไปหาดูหาใส่กันเลยครับ เดี๋ยวหอยเชอรี่ครับพี่น้อง ข้าวเปลือกกระรำครับก็ข้าวสารใส่ โรยสักหน่อยครับอ้อยครับ โอเคครับ ไปพี่น้องลุยกันต่อครับ ครับพี่น้อง ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้เข้าบ้านไป <coughs> หากินข้าวกินน้ำเตรียมตัวแล้วตอนกลางคืนคอยออกมาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับผม คอยมาลุ้นกันว่าจะได้เตรียมเพิ่มไหม จะได้ พอคือไหม สามไม้เก่าเขาได้ครับรอยเขามาดักจัก ดักมาว่านึกวันก่อนนี่แหละครับมีรอยเขาอ่อยเขาอ่อยเขาใส่กับเล็กครับผม ก็ สุดเหลือตะดวงแล้วครับพี่น้อง ได้ก็ ถือว่าได้ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ครับผมเรามาหาเนาะครับ ไป วัดดวงกันพี่น้อง เดี๋ยวตอนกลางคืนคอยมาลุ้นกันครับผม ไปเข้าบ้านครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนกลางคืนครับ ก็มา พามาลุ้นหนูนะครับพี่น้อง ไป ไปดูไปลุ้นกันเลยครับว่าจะ โอเคไหม เอ้ย ไปพี่น้อง ลุ้นกันเลยครับ หนึ่งตัวพี่น้อง เอ้าเอ้ายังไม่ตาย มาพัน พันยา ดึงมาพันยา นี่พี่น้อง น้องขาว ไป ลุ้นกันต่อเลยครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เรียบร้อย โอ้ ขาด หนูน้องขาว ไป ลุ้นกันต่อเลยครับ เต็มสามพี่น้อง หนูพุกหนูพุกหนูพุก ใส่สวยเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว ใส่สวยใส่สวย แต้มสามครับ ไปพี่น้อง ไปลุ้นข้างหน้ากันต่อเลยครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ ก็จะพามาลุ้นหนูแล้วครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ไป สามแต้มแล้วก็ เสียไป เสียไปสามคือกัน เสียไปสามสามแต้มคือกันเพราะว่า มัน แบบว่าหนูมันติดแล้วนกมันเอาไปกิน จักว่านกหรือว่าอะไรนะครับมันเอาไปกิน กินเหลือแต่เหลือแต่ใส่ก็พุ่งกองไว้ครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูครับ ก็ถือว่า ได้เห็นเห็นแต้มเห็นตัวได้แค่สามแต้มครับผม ตอนกลางคืน เดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นกัน ว่าจะได้เพิ่มอีกไหมครับพี่น้องไปเลยไปลุ้นกันเลยครับ นี่โดนจนได้พี่น้อง ตัวนี้เมื่อคืนนี้บวงรูดแต่ไม่โดน นี่ นี่โดนดีดหัว อืม อืม ไปพี่น้อง ไปลุ้นข้างในกันต่อครับ นี่จัดไปอีกหนึ่งครับพี่น้อง แก้ว ดักไว้นี่ครับ ข้างในเออดักไว้ตรงนู้น เสียไปตรงนี้ นี่ออกมาติดอยู่นี่ ตาย ไป ลุ้นข้างในกันต่อครับ ครับพี่น้อง เก็บหมดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็สรุปผลงานครับ ตอนเช้าก็โดนนกกินไปอีกสองเมื่อคืนโดนกินสามเป็นห้า แล้วก็ได้อีกแล้วก็ได้ได้ตัวมาห้า ถ้านกไม่กินก่อนก็ได้สิบแต้มนะครับพี่น้อง นี่ได้แค่ห้าแต้มเสียไปหาเลยครับ มัน ช่วงนี้เดือนมันง่ายครับดักถ้า ทางมันโล่งก็ หนูติดก็นกเอาไปกินก่อน นกแสกกลางคืนออกหากินกลางคืนเอาหนูไปกินก่อนครับพี่น้อง ไปจะได้เข้าบ้านจะได้ไปทำหนูครับพี่น้องครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็คอยติดตามกันอีกทีหนึ่ง ครับผม ครับสวัสดีครับ หาเต็มสวยๆ ไปพี่น้องเข้าบ้านครับ